เปิดภาพน้องไคเดนลูกชายขนมจีน มีความยิ้มเก่งตั้งแต่เด็ก ในตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วสำหรับนักร้องสาวคนสวย ขนมจีน โดยล่าสุดได้ออกมาเผยโมเมนต์ความน่ารักของลูกชาย ขณะที่มีรอยยิ้มที่สดใส ซึ่งคุณแม่ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าทำหน้าทะเล้นนะ baby ไคเดน บางทีการเลือกรูปลูกลง อาจจะยากกว่ารูปตัวเองไปอีก พอรูปนี้ก็น่ารัก รูปนั้นก็ดูดีไปหมด แม่ลงหลาย ๆ รูปไปเลยละกันเต้าหมีน้อยของแม่ และหลังจากที่ได้โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนคลับและเพื่อน ๆ ในวงการเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของน้องไคเดนอาทิเช่น ได้รับการตรวจสอบแล้วน้องน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ละลายหมดแล้ว หล่อเกินครับผม